ากาแฟนะคะมีอาราบิก้ากับโรบัสต้าจะใหญ่มากกาแฟท้องถิ่นของบาหลีจะเป็นโรบัสต้าในขณะที่อาราบิก้ามาจากเอธิโอเปียแต่มาปลูกแล้วอรอ่อยเด็ดมาแล้ว This is doesn't have smell, no, they have to the seed. this is we call female coffee and sometimes also we get round, that's one seed we call male coffee, oh can I see, and that's we need uh, when to make a coffee, that's we need to remove the skin, so they have two the skin, one skin outside and one skin to cover the seed, that's uh, we need to remove that one, and then after clean we can roasting and then. นี่เม็ดผู้หญิงนะจ๊ะถ้าเป็นกลมๆมันเดียวเป็นเม็ดผู้ชายช็อกโกแลตก็มีังเหลืองนั่นจะสุกเหรอ Inside they have uh, many seeds so the seed one when the first is made to white color but then we need to dry until the brown color and then we are taking the n t e is the l a s t one.

2อสอาทิตย์ก็เก็บได้แล้วแล้วก็ไม่มีสีสั้นด้วยเก็บได้เรื่อยๆเลยช็อกโกแลตเป็นอะไรที่ปลูกได้ตลอดปีตลอดไปแต่ว่ากาแฟเนี่ยสครั้งต่อปีเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการปลูกประมาณ6เดือนกว่ามันจะสุกจะงมอ e a า this we call giant passion fruit สวรสนะคะป็นสวรสลูกใหญ่มันใหญ่มากอะ่ะ kind of มันใหญ่แบบ ด้า o ในด้าน n e i ี่สุดพวกเเจอแ e คทีฟอย่างเีามีสีขาวและสีเหลืองน,นี่เขาเรียกว่าใจแย่นแผชันฟูรก็คือสมุนรสยักนั่นเองใหญ่สมชื่อเขาบอกข้างในเหมือนกันเลยอันซินนามอน,อน,มอนชิมจ้ะอย่าชิมจริงนะดมหอมมากมันสดอ่ะอ อันเล็กอันน้อยหอมหอมนี่คือดาขมจร a ี่คือเรา้ r งาแล้วก็เอยลูกกาเขาที่เอาไ้ทำช็อกโกแลตหรอแต่ซินมอนหอมจริงจังเนี่ยเนี่ยเอาไปปลูกที่บ้านนะจะได้หอมหอมอันนี้น้องชมดแบบใกล้ชิดจัดจัแบบว่า เอามือไปจับได้เลยแต่อย่าจับนะจ๊ะดูเชิๆเชิหนึ่งชั่วโมงนะคะนั่งเคียวนั่งคั่วกันแบบนี้ไปเลยหอมๆแล้วก็เอามาตำตำตำใส่ตรงนี้จากนั้นก็ร่อนออก อันนี้ก็เหมือนกับกาแฟที่เรากินทั่วไปเลย This fine just อ๋ e เขาบอกว่าในบาหลีเนี่เขาก็เอาอย่างนี้เลยนะใส่แก้วใส่น้ำกินเพราะว่าเราทำาห้าดกากแฟมาออคุณเนยมีปมนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากเราไปกินกาแฟแล้วแบบเฮ้ยทำามมันไม่เอากากออกว่ะาแฟ e

กินได้ให้ชิมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ส,สดเลยบอลดียบอกชายก็ลองกันยัง่ด้กินตัวดาร์กเลยอันนี้ชูาดาร์ก,กแบบอร่อยไหมคะหน่อยชอบแบบน้ำตาลกับนม <laughs> ผมมันกบ รสชาติถั่วแต่ไม่แต่มันแต่ไม่ขมอ่ะมันแบบเปลือกเปลือกผลล้ำไอ่ะอันนี้นะคะเป็นกาแฟที่รวมอยู่ในทัวร์แล้วก็จะมีบาลีคอฟฟี่บาลีโคโคก็คือช็อกโกแลตจินเซงโคคนัดวานิลาจินเจอร์โมค่าอะโวคาโดฮะอะโวคาโดมันยังไงนะ จินเจอร์ทีเลมอนทีทิมแมกซ์ทีเลมอนกราสทีมังโกสทีอ๋อเราจะได้กินอันนี้ด้วยอ่าชื่ออะไรอ่ะมังคุดเออบาหลีโรโรเซล่าโรเซล่ากระเจี๊ยบปะดอกกระเจี๊ยบปะหรอโอ้โหแล้วก็เลจจินเจอร์แล้วก็ถ้าเกิดอยากชิมกาแฟอึชะมดเนี่ยต้องเพิ่มอีก65,000รูเปีย เดี๋ยวเราจะรอทุกอย่างนี้มาเสิร์ฟตรงนี้เลยอพอดีเห็นขอชมกา,ฟาแฟกันที่จริงอะ่ะเขากินกากกันได้เขาเลยถึงไม่ใส่ซอคขากันโอ้โหไอตอนเราจะไปซื้อก็แบบเออมันไม่มีแบบซองให้กินเนาะมีแต่แบบเป็นผงๆจะกินยังไงที่ไหนได้เ <c oughs> ขาเมืองตาลิวต้องลิวตาตามนะคะก็กินกากกาแฟไปเลยค like ือใครคือใครรู้วะ Coffee. definitely. Uh, no. Thank you. Yeah. You're <laughs> <laughs> เห็ดแเล็กแรงไม่อะไรแต่พอมันตามหลังอ่ะแล้วถ้าเทียบกับจินเจอธรรมดาที่ชิมไปแล้วอ่ะอันนี้หวานกว่าเบาแสดงว่าอันนี้ของแรงของแรงอยู่นี่เลยเลจจินเจอร์นะะขิงแดงนี่อันนี้อร่อยอันนี้คืออะไรมังคุดอ่ะอืมังคุดอร่อยมังคุด คูไม่ค่อยอร่อยมังคุดอร่อยชิมมังคุดดีกว่ามังคุดเหมือนน้ำเบอร์รี่เลยเหมือนเบอร์รี่จริงด้วยเหมือนเบอร์รี่มังคุดบ้านเราโกอินเตอร์นะคะอร่อยอร่อยถิ่แดงชิมน้ำกระเจี๊ยบอะไรไม่รู้อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เป็นกาแฟอะโวคาโดซึ่งไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยชิมแล้วมันแบบแปลกนะแต่อร่อยมันจะนุ่นัวมันมันเหมือนใส่ไอครีมเทียมน่ะเขาใส่อยู่แหละแต่ว่าความอะโวคาโดที่อยู่ในกาแฟเนี่ยไม่แน่ใจว่าได้แต่ใดมาเดี๋ยวจะไปถามมาให้ how do you make avocado coffee so avocado that's the extract. extract yeah. like syrup extract and then we can uh, mix with that uh, soya cream and then it look like uh, how to make that uh, brown sugar and then we boil the fruit and then we crush it we put in the milk bowl and then we crush it and then we mix with the coffee oh เขาเอาใส่ลงไปในกาแฟเลยนะทั้งเปลือกทั้งอะไรก็บดบดบดแล้วก็ยัดลงไปเลยก็ว่ามันออมันเอออร่อยไปชิมไปซื้อดีกว่าไปซื้อแล้วนี่เป็นคนขับรถที่ไปนั่งรถจีพองเรานะคะล่าสุดก็คือเอาแฟนมานั่งด้วยกลัวเหงาเพราะว่าเราก็หลับตลอดทางเหมือนกันก็ว่าไม่ได้นะเพราะว่าถ้าต้องขับคนเดียวมืดมืตอนแบบ อะไรเ,เออมันก็ควรจะมีคนมานั่งด้วยแล้วก็ really เห็นชอ์เวลีู่ดเนยตอนนี้เหนื่อยและเราก็ไม่เหงาด้วยัง <c oughs> ตอนแรกก็นึกว่ามีเรื่อง่มทางด้วย <c oughs> ใช่ตอนแรกนึกว่าอ๋ออีกคนนึงหรอไปรับมา <c oughs> ไม่ใช่เขาเป็นแบบเขามาด้วยกันเลยแพ็คคูแต่ว่าเพื่อนจะไม่พูดอะไรกับเราเลยนะเหมือนกับไม่อยู่ด้วยเขาแค่คุยกับคนขับคนขับอะได้แล้ว ตอนนี้อยู่ข้าวแวตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วนะคะทริปนี้เป็นยังไงบ้างสุดยอดสุดยอดคือเหนื่อยสนุกสุดยอดอ๋ออันนี้พูดใใจชื้นใช่ไหมเออแต่ว่าเป็นทริปที่เก็บครบจริงๆนะมาแค่แป๊บเดียวแต่ว่าไปได้ทำทุกอย่างที่อยากทำแล้วเวลานอนหรอไม่ต้องพูดถึงไม่มี นอน,นบนรถนอน,นบนเรือแล้วก็เดินทางส่สวนใหญ่ก็ถ้ามีเวลานอนได้ก็นอนถือว่าคุ้มค่ามากๆไปเจอกันทริปตอ่อไปวิดท้ายทริปบาริบาใจด้วย็อคเทลที่เรามาค่ะนี่ก็คือตัวทลูกกี้แมงโก้ ซึ่งมันก็คือนมอยากคูแล้วก็มะม่วงใช่ไหมแล้วใส่อะไรอีกไหมอาจจะมีน้ำมะนาวอยู่ข้างในแต่ว่าไม่แน่ใจแต่ส่วนผสมมาชวนท้องเสียมากเลยยังไงก็ต้องลองก่อนเฮ้ยอร่อยน,นี้อร่อยจริงของจริงของแท้เนี่ยเดี๋ยวจะจดสูตรไว้ไปทำที่บ้านเดี๋ยวจะให้เพื่อนในล,ลองชิมแล้วเกิดท้องเสียแล้วก็จะไปด้วยกัน,น อร่อยอร่อยกว่าที่คิดใช่ไหมเป็นเทปที่เหนื่อยมากเพราะว่าคือจริงๆตัวทิปมันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่เราหาเรื่องเองใช่แต่เราหาเรื่องเองกันเองแล้วมาถึงสนามบินก็รอคิวอยู่ชั่วโมงครึ่งด้วยเพราะว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้เนยก็บอกว่ามันไม่น่าจะนานนะเออแล้วก็ว่ามันไม่นานแต่มันนานมากอะแล้วยืนวเองาปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ได้เข้าไปแล้ว สุดท้ายเข้ามาเข้ามาตรวจด่านแรกก่อนตรวจกระเป๋าแล้วก็เข้ามาตรวจเช็คอินอีกเสร็จแล้วพอเข้าไปตรวจตอมองยังไม่พอค่ะตรวจด่านที่สี่ตรวจอะไรอีกก็ไม่รู้ตรวจอะไรทั้งนา้ก็ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดจะบินสนามบินบาหลีให้เผื่อเวลาไว้สักสามสี่ชั่วโมงเลยอย่างต่ํานะไม่งั้นมันจะไม่ทันจริงๆตรวจเยอะเกินตรวจเยอะเกินให้บายๆนะคะเจอกันทริปหน้า 拜。Bye.